ส่งคืนโจรได้ยังไง รู้ว่าเสียมเป็นโจรยังจะคืนให้มัน และแล้วก็ส่งมอบให้กับโจรพัน พวกโจรจะเอาไปได้อย่างไร พวกโจรเสียมมีหลักฐานมากกว่าเจ้าของก็ปล่อยให้พวกโจรเถอะ โจรชาวสยามขโมยข้าวของของเราไป โจรถึงตายยังไงก็เป็นโจร เศร้าใจจริงๆ มรดกของบรรพบุรุษเขมรเรา
ทรมานในหัว
โกลเด้นบอยประติมากรรมสำริดอายุราว 900 ถึง 1,000 ปี ในพิพิธภัณฑ์ที่สหรัฐอเมริกากำลังจะส่งคืนไทยในวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคมก็คือวันนี้นี่แหละ ที่สนามบินสุวรรณภูมิ หลังจากที่คนไทยใช้เวลาทวงมาอย่างยาวนาน โดยจากข้อมูลเดิมได้ระบุว่า Golden Boy ที่จะส่งคืนไทย ถือเป็นจิ๊กซอว์ประวัติศาสตร์สำคัญของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 เชื่อมโยงกับพื้นที่ราบสูงโคราช แต่การทวงในครั้งนี้เกือบจะหลุดมือ เนื่องจากหลักฐานที่นำไปยืนยันในช่วงแรก ในขณะนั้นเองกัมพูชาก็มีคณะทำงานทวงคืนติดตามอยู่ตลอด ฝั่งกัมพูชาก็ได้นำหลักฐานมายืนยันกับสหรัฐอเมริกา แต่ฝั่งไทยเราก็ไม่ยอม งัดหลักฐานสำคัญจนได้พบว่ามีการขุดพบโกลเด้นบอยอยู่บริเวณปราสาทโบราณ กลางชุมชนบ้านยางโป่งสะเดาอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เมื่อได้เห็นรูปก็ระบุชัดเจนว่ามีครอบครัวหนึ่งในชุมชนได้ขุดพบเมื่อปีพ.ศ. 2518 ในขณะที่พยานหลักฐานบุคคลคนทั้งหมู่บ้านในยุคนั้นจำกันได้ดีกับเหตุการณ์ซื้อขายโกลเด้นบอยในช่วงนั้นเพราะมีการปิดหมู่บ้านเฉลิมฉลองถึง 3 วัน 3 คืนทำให้สหรัฐอเมริกาได้ตัดสินใจส่งคืนให้กับประเทศไทยถือว่าเป็นวัตถุโบราณที่สำคัญในการทวงคืน เราตัดภาพมาที่ฝั่งกัมพูชาก็ได้นำเสนอข่าว พระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ทรงเคยเป็นกษัตริย์เขมร ซึ่งเป็นประติมากรรมแบบบาปวนและนำมาจากวัดเขมรในนครวัด แต่ทางสหรัฐอเมริกากลับตัดสินใจมอบคืนให้กับสยาม แทนที่จะเป็นเมืองเขมร เมื่อข่าวฝั่งเขมรเขียนแบบนี้ เรียกได้ว่าทำให้ชาวกัมพูชาไม่พอใจเป็นอย่างมาก แล้วเรามาดูความคิดเห็นบางส่วนจากหลายพันกว่าคอมเมนต์ว่าชาวกัมพูชาเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นแรกได้เข้ามาคอมเมนต์ไว้ดีมากๆเขาบอกว่าควรโทษตัวเองที่ดูแลไม่ได้เองหรือโทษตัวเองที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อเจ้าของที่สามารถดูแลคุณค่าได้ดีกว่าประมาณว่าถ้ามอบให้ฝั่งไทยเขาน่าจะดูแลและเห็นคุณค่ามากกว่า หลังจากนั้นก็ได้มีคนไทยเข้ามาตอบกลับว่าทำไมคนอย่างคุณถึงมีน้อยมากในเขมร ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่านี่มันบ้าไปแล้วส่งคืนโจรได้ยังไง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ารู้ว่าเสียมเป็นโจรยังจะคืนให้มัน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าและแล้วก็ส่งมอบให้กับโจรพัน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าพวกอเมริกาลำเอียงไม่ยุติธรรม ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ามันคือของกัมพูชานะทำไมไม่ส่งคืนกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าไม่มีความยุติธรรมสำหรับชาวกัมพูชาและผมไม่ขอไว้วางใจกับยูเนสโกแม้แต่น้อยเรื่องยูเนสโกอันนี้น่าจะติดใจมาจากสงกรานต์ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ากระทรวงวัฒนธรรมศิลปะต้องเรียกร้องคืนพวกโจรจะเอาไปได้อย่างไร ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าพวกโจรเสียมมีหลักฐานมากกว่าเจ้าของก็ปล่อยให้พวกโจรเถอะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าถ่ายจากวัดในเขมรในประเทศไทยดินแดนเขมรเดิมอย่าบิดเบือนความจริง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าเขาคือเจ้าชายชัยวรมันที่ 6 ผู้เคยเป็นพระมหากษัตริย์ของเขมรมาก่อน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าไม่มีอะไรผิดยังคงเป็นศิลปะของชาวเขมรไม่มีกษัตริย์ไทยคนใดสามารถสร้างงานศิลปะที่สวยงามเช่นนี้ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าเนื่องจากประติมากรรมนี้พบในจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นจังหวัดเดิมของเขมรแต่ตอนนี้เป็นจังหวัดในประเทศไทยจึงถูกส่งมอบให้กับประเทศไทยเสียใจจริงๆ
อยากได้เธอคืนต้องทำยังไงช่วยตอบฉันหน่อย
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า อเมริกาคอร์รัปชันมากที่สุดในโลก แหมจากการจัดอันดับแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่ที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าสยามยังคงขโมยมากขึ้นถ้าเราไม่ใส่ใจ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าทำไมชาวอเมริกันถึงมอบของเขมรให้กับโจรเสียมไทยทำไมชาวกัมพูชาต้องยอมรับและทำไมชาวต่างชาติที่กำลังค้าขายต้องปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ความคิดเห็นต่อมาเธอบอกไว้ว่ามันคือความอยุติธรรมสำหรับชาวเขมรทั้งที่รู้ว่ามันเป็นของเขมร 100% แต่ก็ยังจะให้เสียม ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าพ่อโจรต้องส่งให้ลูกโจรอยู่แล้วแบบไม่ต้องสงสัยสิ่งที่สำคัญคือมีคนเขมรคอยช่วยเหลือกับโจรหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะได้คืนมา
ไม่มีวันฟอร์มแล้วกันไม่ได้ใครเอาผู้ฉันมาเอาคือมา
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าโจรขโมยมาไทยอเมริกาเอาไปจากไทยก็เป็นโจรสหรัฐก็ควรถูกสอบสวนด้วย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าโจรชาวสยามขโมยข้าวของของเราไป โจรถึงตายยังไงก็เป็นโจรเศร้าใจจริงๆมรดกของบรรพบุรุษเขมรเราควรโทษตัวเองที่ดูแลบรรพบุรุษเขมรไม่ได้เพราะเราอ่อนแอจึงถูกขโมยไป คนชอบธรรมได้ขโมยมรดกของชาติไปขายให้กับชาวต่างชาติ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าเศร้าใจจริงๆไม่น่าคืนให้เสียมเลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ามันเศร้าและเจ็บปวดมาก
รมานในหัว
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าอเมริกาเกลียดเขมรมากสินะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าเอาของเขมรไปให้โจรเสียม ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าประติมากรรมชิ้นนี้ นำมาจากวัดเขมรที่อยู่ในประเทศไทยอาณาเขตเดิมของเขมรเอากลับมาวางไว้ที่เดิมอย่าบิดเบือนความจริง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าสงสัยว่าทำไมชาวเสียมถึงอยากได้ของเขมรมากขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าประเทศไทยให้เงินไปสินะไม่สนว่าใครเป็นเจ้าของเงินเป็นสิ่งสำคัญ ความคิดเห็นต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้น่าสนใจมากๆ เขาได้บอกว่าผมฝันเห็นประติมากรรมที่ประเทศไทย ฝันว่าอยากให้พากลับกัมพูชา ตื่นมาตกใจ สงสารรูปปั้นที่ชวนให้นึกถึงดินแดนเขมร ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ท่านเป็นราชาของเขมร ทำไมท่านต้องไปอยู่กับเสียมด้วย ท่านต้องอยู่กับเขมรสิ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า มันคือความเจ็บปวดของบรรพบุรุษเขมรและลูกหลานเขมร ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า งงจังของเขมรทำไมเป็นของเสียม เสียมไม่เข้าใจของเขมรคืออะไร รู้ว่าเสียมเป็นเพียงพวกโจร ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ไม่มีสยามิสในช่วงศตวรรษแรก ไม่มีอะไรเลย แม้แต่แผ่นดินที่พวกเขาอาศัยอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นของเขมร แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร ก่อนจะจากกันไปคอมเมนต์1เมนต์2สายไวมาไวกันตลอด และขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง หรืออยากจะสนับสนุน SPY ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะ ขอบคุณทุกคนและเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
អូនថាគ្មានអ្នកប្រាប់ស្ងួនតែបងដឹងខ្លួនអូនជឿគេហេតុម្ដេចមាសងាយគិតយ៉ាងនេះដឹងទេបងនេះគ្មានថ្ងៃក្បត់។